รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค 10 ข้อช่วยตาให้ดี ช่วงสุขภาพดีสร้างได้มาดูความอัศจรรย์ของประโยชน์น้ำมันชาคามีเลียคุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมสำคัญแค่ไหนมีวิธีการอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรีสนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สวัสดีครับรอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องดูแลสายตา10ข้ออย่างไร ให้ใช้ตาได้นานๆนะครับ สายตาเรานี่เป็น สิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นนอกจากจะใช้ในการทำให้เรามองเห็นชัดเจนแล้วยังเป็นหน้าต่างของหัวใจเพราะฉะนั้นเรามาดูแลสายตาโดย10ข้อบัญญัติสำคัญข้อที่1คือเรื่องอาหารเนี่ยอาหารหลายอย่างเนี่ยมันมีวิตามิน A วิตามิน E ก็จะช่วยในการที่ทำให้ตาเราเนี่ยมองเห็นในที่มืดของที่เห็นในที่สว่างอย่างชัดแจ้งโดยเฉพาะผักใบเขียวไข่แดงปลาทะเล ไขมันดีๆพวกเรานี่คืออาหารที่เราต้องกินกันทุกวันเป็นประจำนะฮะอันที่2คือการสวมแว่นตาการสวมแว่นตานี่ช่วยป้องกันแสงแดด UV นะฮะคนที่สายตาสั้นใส่แว่นตาแต่เด็กๆโอกาสจะเป็นต้อกระจกนี่น้อยลงเยอะมากเพราะว่า UV มันไม่ทะลุกระจกนะครับอันที่3ก็คือเราจะต้องรู้จักพักสายตานะฮะในการทำงานเนี่ยถ้าตามองแล้วมันรู้สึกว่ามองอะไรแล้วมันพร่าเริ่มพร่าเริ่มอะไรนี่เนี่ยพักสายตาเลยหลับตาเลยครับหลับตา พัก5 นาทีเลยนะฮะการพักสายตานอกจากจะทำให้เลนตา อะไรดีขึ้นแล้วยังทำให้รอบๆดวงตานี่ กล้ามเนื้อไม่เกร็งมากแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะครับอันที่4คือการดื่มน้ำนะครับเพียงพออย่างน้อย8แก้วเนี่ยจะทำให้ดวงตาเราชุ่มชื้นนะน้ำตาออกตามปกติ อันที่5ถ้าเราทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าดูมือถือนานๆเนี่ยเราจะต้องรู้จักกระ พริบสายตา เพราะการกระพริบสายตาเนี่ย มันจะทำให้น้ำตาที่มีน้อยเนี่ยมันหล่อลื่นตลอดเวลาเป็นผู้สูงอายุตาแห้งเนี่ยก่อนนอนให้หยอดน้ำตาเทียมนิดนึง แล้วกลางคืนตื่นมากลางคืนไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็หยอดน้ำตาเทียมนิดนึงแล้วก็พริบเยอะๆพริบเยอะๆแล้วมันจะหล่อลื่นเหมือนน้ำยาหล่อลื่นอ่ะของกระจกตานะฮะอันที่6คือเราจะต้องพักสายตาเป็นระยะระยะระยะนะฮะเช่นถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยสัก10 นาทีเราก็ต้องมองไปไกลๆพักสายตาหน่อยอันนี้ป้องกันสายตาสั้นนะฮะข้อที่7ก็คือถ้าใช้ สายตาเย็บผ้าทำอะไรนานๆเนี่ยต้องหลับตาพักตาพักการทำงานไปทำอย่างอื่นบ้างอย่าไปทำอะไรที่ซ้ำๆที่เดิมแล้วยาวนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ได้นะฮะทำแล้วเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างข้อต่อไปก็คือเรื่องที่จะทำให้สายตาเราจอตาเราเสียก็คือการสูบบุหรี่เราต้องไม่สูบบุหรี่คนที่สูบบุหรี่นี่จะทำให้จอตาประสาทตาจะเสียมากนะฮะข้อก่อนสุดท้ายก็คือเราจะทำไงให้เราไม่เป็นเบาหวาน เราไม่ให้เราความดันสูงสองโรคนี้เนี่ยจะทำให้จอประสาทตาเราเสียนะฮะดังนั้นถ้าท่านมีเบาหวานต้องคุมเบาหวานให้ได้แล้วข้อสุดท้ายคือว่าควรจะมีการตรวจตาเป็นประจำปีโดยเฉพาะคนที่อายุ50ปีขึ้นไป เพราะโอกาสที่จะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมากมายในโรคที่จะต้องให้หมอแนะนำเราเช่นวุ้นตาเสื่อมต้อหินก็โดยสรุป10ข้อนะฮะก็คือว่าข้อที่1กินอาหารที่ดีๆสีผักใบเขียวกินมีวิตามิน A E แล้วก็วิตามิน C เยอะๆ2สวมแว่นตากันแดด3พักสายตาถ้าเราทำอะไรยาวนานแล้วล้าเนี่ยหลับตาไปเลยนะ4ดื่มน้ำมากๆ5ไม่จ้องอะไรที่ใกล้ๆสายตาเพราะจะทำตาสั้น6ก็คือกระพริบตาบ่อยๆเพื่อให้น้ำหล่อเลี้ยงตาดี โดยเฉพาะในช่วงคืนข้อที่7ถ้าทำอะไร ใกล้ๆบ่อยๆเนี่ยอย่าทำตลอดเวลาทำแล้วพักไปทำอย่างอื่นบ้างอันที่8ก็คือเราจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องบุหรี่อันที่9ก็คือเราต้องออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคเบาหวานความดันไขมันสูงอันที่10คือตรวจสายตาเป็นประจำนะฮะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ก็จะทำให้เราเก็บตาไว้ใช้นานๆ ดูแลดีๆแล้วท่านจะมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย
QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ มาร่วมพูดคุยกับคุณหมอพรเทพ คุณหมอบอกว่าวันนี้มีเทคนิคแล้วก็มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความอัศจรรย์ของน้ำมันคามีเลียนะคะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่
คุณหมอไม่ค่อยได้ยินมี่เองก็ยังเคยได้ยินครั้งนี้ครั้งแรก
คืออย่างนี้ กรมสมเด็จพระเทพเมื่อประมาณ7 ปีก่อนเนี่ยท่านเสด็จเมืองจีน
ค่ะ
ไปมณฑลหนานหนิง ไปพบคนไทย ที่มณฑลนั้นถึงมีประมาณ20 ล้านคนนะ
ค่ะ
เยอะนะ1 ใน 3ประเทศไทยเลยก็พูดเขาเรียกว่าเป็นชาวเผ่า ไทย หรือว่าจ้วงนะคือเป็นคนไทยแล้วเขาก็อยู่บนเขา แล้วก็ปลูกต้นไม้ สูงสักต้นมะม่วงเตี้ยๆเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ไปเก็บเม็ดมันมาคล้ายๆเม็ดเกาลัดมีเปลือกด้วยประมาณสัก นิ้วโป้งประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็มาคั่วแล้วก็มาบีบเอาน้ำมัน ปรากฏว่าคน ชาวจ้วงเนี่ยไม่ต้องซื้อน้ำมันกินเลยแล้วเขาอายุยืนมากด้วย
คือใช้น้ำมันจากตัวเม็ดนั้นเหรอคุณหมอ
ใช่ กลายเป็นว่า มาท่านก็ศึกษาแล้วปรากฏว่าน้ำมันนี่เรียกว่าน้ำมันจักรพรรดิเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยก็ชาวจ้วงก็จะ ทำน้ำมันเนี่ย เอาส่งไปในวัง
ค่ะ
ไปให้จักรพรรดิได้ใช้เพื่อให้สุขภาพดีนะ ท่านก็สนใจมากเลยท่านก็ พูดไปฟังไปฟังมาท่านได้ข้อสรุปว่าโอ้โหมันมหัศจรรย์
ค่ะ
ท่านก็เลยให้ชื่อว่า น้ำมันมะกอกตะวันออก เพราะว่า1ไม่มีกลิ่น2 ไม่มีสี3ไม่มีรส
ค่ะ
แล้วที่สำคัญดีกว่าน้ำมันมะกอกคือ ถูกความร้อนแล้วไม่ไหม้
ก็ประกอบอาหารได้
เอาประกอบอาหารไปทอดได้
ค่ะ
ความร้อนได้ถึง250องศาก็ไม่เสื่อมสภาพเป็นน้ำมันเลว ก็เป็นน้ำมันดี
ค่ะมีประโยชน์
มีประโยชน์มากท่านก็เลย นั่งคิดสารตะแล้วน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่า ชาวบ้านจ้วงเป็นซื้อน้ำมันกินร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ทำเองได้หอมด้วยทำอาหารออกมา ท่านก็ไปดูเขาทำอาหารทำไข่ ดาวโอ้โหหอมมากเลยจากน้ำมันที่มันน้ำมันธรรมชาตินะ
ค่ะคุณหมอ
ท่านก็เลยติดต่อขอมาได้พันธุ์มาเพาะเพื่อจะปลูก
อืม
เพราะเห็นว่าชาวเขาบ้านเราเนี่ยอยู่บนเขา
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกอย่างนี้เอาเมล็ดพันธุ์นี่นะมาปลูก 3,000 ไร่
ค่ะ
กรมสมเด็จพระกนิษฐาก็ทรงให้มูลนิธิชัยพัฒนาเข้าไปจัดการก็คือในช่วงแรกๆก็เหมือนกับจ้างปลูกเลย
ค่ะ ไปสนับสนุน
ไปจ้างให้ปลูกเลยให้มีรายได้เป็นค่าจ้างก่อน
ค่ะ อืม
แล้วพอปรากฏว่าต้นเนี่ยใบมันอาจจะแข็งกว่าใบชาหน่อยแต่เป็นตระกูลคล้ายๆชานี่แหละ
ค่ะ
พอมันขึ้นมาปรากฏว่า
อืม
มาปลูกเมืองไทยดีกว่าอีก
ดินดี
ดินดี
ค่ะ
อากาศดีอยู่บนเขาสูงด้วย
อากาศก็ดี ค่ะ
3 ปีออกลูกเลย
ได้ผลมาเลย
แต่ว่าที่เมืองจีน5 ปี
เหรอคะ
ก็พอ3 ปีชาวบ้านก็ เก็บมาเท่าไหร่รับซื้อหมดมูลนิธิไทยพัฒนารับซื้อหมดเลยเพื่อจะมาเข้าเครื่องคั่วแล้วหีบน้ำมันมา
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าในปีแรกๆก็ขายยังไม่ดีเพราะว่ามันแพงแต่ตอนนี้ลดมาเหลือ140
อืม
บาท
ขายดี
ถูกกว่าน้ำมันมะกอกเกือบเท่าตัวเลย
ค่ะ
ตอนนี้ขายดีแล้วนะไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็ ทำให้ความเหม็นหืนน้อยไปก็มีกระบวนการที่จะทำน้ำมันนี่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้เลยก็เลยเอาน้ำมันมะกอกตอนออกน้ำมันคาเมเลียเนี่ย
ค่ะ
ประโยชน์มันเนี่ยนอกจากว่าจะมาทำอาหารกินแล้วนะ
มีอะไรบ้างคุณหมอ
ก็คือ มีโอเมก้า3 6 9 สูงมากสูงกว่าน้ำมันปลาที่เป็นเม็ดๆเนี่ยที่เรามากินนี่นะ
ว้าว ค่ะ
3 เท่าเลย
ที่เราชอบทานเสริมอะนะ
เนี่ยมีโอเมก้าอยู่ในนี้นะ
369
369เนี่ยมากกว่าน้ำมันปลาที่เรากินเป็นเม็ดๆเป็นอาหารเสริมเนี่ย3 เท่าเลยเพราะฉะนั้นมูลนิธิก็ได้ทำออกมาเป็นแคปซูล
ค่ะ
แบบ
อ๋อแบบ
แคปซูลที่มันคล้ายๆน้ำมันปลาด้วยนะโอ้โหมหัศจรรย์จริงๆเลยนะก็จะลดโรค
คูณ 3 ค่ะ
เส้นเลือดตีบตัน
อืม
แล้วก็ LDL ก็จะลงนะลด
ค่ะ
ไตรกลีเซอไรด์ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็เอามาทำครีมนะ
เห็นว่าทาผิวได้ด้วยทาผมได้ด้วยจริงไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่จริงคือ
อ๋อ
ทาผิวอาจจะหนืดหน่อยแต่ว่าเขา
ค่ะ
ทางอเมริกาเนี่ย contact จะซื้อหมดเลยนะ
ค่ะ
ไปทำครีมทาผิว
ไปเป็นส่วนผสม
ใช่
ค่ะ
ทดแทนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซึ่งมันมีความอันนี้มีความเข้มหนืดมากกว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาก็ใช้น้อยกว่าแล้วราคาถูกกว่าเดี๋ยวนี้เหลือซีซีละประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
50-60 สตางค์แต่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นดีๆเนี่ย
อืม
ตกซีซีละ1 บาท
ค่ะ
ก็เลยทำให้เดี๋ยวตอนนี้ ท่านก็ไม่อยากจะให้ เอาไปขายต่างประเทศหมดอะอยากให้คนไทยได้กินกันท่านก็เลยจัดสัปดาห์เดือนโปรโมทน้ำมันคามีเลียก็อยากจะให้พี่น้องที่ดูรายการนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้รู้ถึงคุณค่าประโยชน์มันนะว่า เป็นน้ำมันจักรพรรดิน้ำมันมะกอกตะวันออก
อืม ค่ะ
ที่อัศจรรย์เนี่ยเราจะได้ใช้กัน
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราหาซื้อได้นะทีนี้เราก็อยากกันนั้นเลยเรามาทำไข่เจียวไข่ดาวกันหน่อยดีไหม
มีข้าวแล้วไข่ก็มีแล้ว
เดี๋ยวทำไข่ดาว สักลูกหนึ่งแล้วทำไข่เจียวสักลูกหนึ่ง
ค่ะ ได้เลยค่ะคุณหมอค่ะ
แล้วเราเริ่มเปิดไฟนะครับ
ค่ะคุณหมอ
คือน้ำมันนี้เป็นน้ำมันอัศจรรย์ถ้าไม่ถึง250องศามันไม่ไหม้นะฮะ คือตัวน้ำมันไม่มีไหม้ดังนั้นจะไม่มีดำจะไม่ก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งเลยนะครับ
หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับมันหอม
น่าทานมาก
เวลากินยิ่งกินยิ่งหอมใหญ่นะมีความสุขมากเพราะว่าหอมจากเมล็ดคาเมเลียที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเมล็ดธรรมชาตินะฮะ
อื มค่ะ
อันนี้ก็เป็นไข่ดาวนะฮะหรือท่านจะทำไข่เจียวหรืออะไรได้หมดนะครับก็อยากจะสาธิตเพียงเท่านี้เพื่อที่จะให้เห็นว่า ถูกความร้อนมากๆก็ไม่ไหม้
ค่ะ
แล้วก็เพื่อสุขภาพนะฮะก่อนจบนะครับอยากจะเชิญชวนพวกเราใช้น้ำมันคาเมเลียมาทดแทนน้ำมันปาล์ม ในเรื่องการทอดการผัดความร้อนสูง หรือว่าใช้น้ำมันคาเมเลียมาแทนน้ำมันมะกอกในการทำน้ำสลัดทุกชนิด
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาจะช่วยลด LDL ในร่างกาย ลดไตรกลีเซอไรด์ลดคอเลสเตอรอล เราได้สุขภาพที่ดีแล้วยังช่วยกันปลูกป่าโดยเราไม่ต้องไปปลูกนะเพราะว่าชาวเขาเขาปลูกเพราะว่าเขาปลูกแล้วเขาได้เมล็ดคาเมเลียขายทุกวันวันละ5กิโล10กิโลได้ทุกวันเก็บได้ทุกวันเหมือนเขาไปเก็บใบชามาขายตลอดไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราที่อยู่คนเมืองก็จะไม่ต้องมาเผชิญเหตุกับน้ำท่วมที่มาจากต้นถูกตัดต้นไม้บนเขา
อืม
บนป่าที่เป็นต้นน้ำเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
อีกไม่นานเราจะมีต้นคาเมเลียมากกว่า 3,000 ไร่มากกว่า 6,000 ไร่ แล้วก็มาทดแทนพืชต้นไม้ที่อยู่บนเขาที่ถูกทำลายเป็นเขาหัวโล้นเราไม่ได้ปลูกต้นไม้เพื่อหวังเพียงแต่ให้มา ลดคาร์บอนไดออกไซด์แต่หวัง จะได้กินเมล็ดมันไม่ใช่ปลูกไม้มาเป็นฟืนนะแต่ว่าปลูกเพื่อเอาผลมา
ค่ะ อืม
ซึ่งจะยั่งยืนตลอดไปนะก็เชิญชวนกันมาใช้น้ำมันคาเมเลียกันครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือจากพระราชดำรินะคะในการพลิกฟื้นผืนป่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวเขาของไทยเราด้วยนะคะ
ครับครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆต้องขอตัวคุณผู้ชมไปทานไข่ดาวฟองนี้แย่งกับคุณหมอพรเทพก่อนนะคะอย่าลืมเอาเทคนิคในการดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้นะคะอัศจรรย์น้ำมันคามีเลียนะคะไปปรับใช้วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการคัดกรองมะเร็งเต้านมกันค่ะ มีความสำคัญอย่างไร เรื่องนี้ร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้จริงๆมันมีความสำคัญมากเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับ เพราะว่าต้องบอกว่าคำว่ามะเร็งเนี่ยคนกลัวไหม
กลัวค่ะคุณหมอไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของอวัยวะก็น่ากลัวทั้งนั้นเลยมะเร็ง
กลัว ครับ แล้วมะเร็งที่เราสามารถจะเห็นได้ตรวจได้ด้วยตัวเองเนี่ยผมว่ามันมีความสำคัญ นะเพราะถ้าเกิดต้องไปรอให้คุณหมอตรวจ
ค่ะ
ไปรอเจาะเลือดอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเข้าถึงยากเนาะแต่อันนี้อยู่กับตัวเรา
ค่ะ
นะครับ อยู่กับตัวจริงๆมะเร็งเต้านมมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ
ผู้ชายก็เป็นได้ด้วย
ใช่ครับผู้ชายก็เป็นได้ด้วย แต่ของผู้หญิงก็จะเจอเยอะกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นมะเร็งที่พบอันดับต้นๆ น่าจะเป็นอันดับที่1เลยในของเพศหญิงนะครับ
ก็คือมีผู้ป่วยเยอะ
ใช่ครับ
ที่เป็นมะเร็งเต้านมตัวเลขสูงมากเลยนะคุณหมอ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในเมืองไทยนะ จริงๆต่างประเทศก็เหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่อาหารที่บริโภคนะ แล้วก็ด้วยของยีนต่างๆด้วยที่ทำให้ก่อให้เกิดตัวเนื้องอกขึ้นมาทีนี้สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำในวันนี้ก็คือการคัดกรอง
ค่ะ คือถ้าเรารู้ก่อนรักษาเร็ว
นะ อ๋อหายได้ครับ
หายได้
ครับ
หายขาดเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับคำว่ารู้เร็วเนี่ยก็คือเราต้องคอยสังเกตตัวเองนะยกตัวอย่างของเพศหญิงเนี่ยเวลาอาบน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะต้องมองที่หน้ากระจก
ค่ะ
นะเวลาจะถอดชุดออกมาเวลาจะดูก่อนจะอาบน้ำเราควรจะมองที่หน้ากระจกดูซิว่าสองข้างมันเท่ากันไหม
สำรวจสรีระของตัวเองก่อนค่ะ
ใช่ครับดูซะหน่อยว่าสองข้างเท่ากันไหมมีตรงไหนที่เริ่มมีความผิดปกติมีสีแดงๆนะ
ค่ะ
มีการอักเสบหรืออาจจะมี ก้อนขึ้นมาหรือเปล่าจากการมองภายนอกก่อน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแนะนำมีการคลำนะครับคลำด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะครับจะยืนคลำก็ได้นะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ
อืม ค่ะคุณหมอ
ก็เอามือข้างที่สมมติเอามือข้างซ้ายอย่างเงี้ยขึ้นไว้แล้วมือข้างขวาก็จะเป็นตัวคลำนะครับเวลาคลำเนี่ยก็ต้องคลำจากเป็นเหมือนก้นหอยนะครับก็วนวนวนนะครับใช้นิ้วนะครับไม่ใช้การขยำ
อืม ค่ะโหวน เหรอคะคุณหมอ นิ้วประมาณกี่นิ้ว
ใช่ครับ 2-3 นิ้วเนี่ยครับหมุนวนหมุนวนไปเรื่อยๆหมุนวนไปเรื่อยๆนะครับหมุนวนออกไปเรื่อยๆจากวงเล็กก็วงใหญ่จนครบนะครับแล้วก็คลำตรงรักแร้ด้วยเพราะต่อมน้ำเหลืองจะอยู่ที่รักแร้แล้วก็เปลี่ยนข้างแล้วก็คลำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นท่ามาตรฐานที่สามารถจะตรวจสอบตัวเองได้
อ๋อ ได้สัมผัส อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ถามว่าต้องทำบ่อยแค่ไหนก็อาจจะสักเดือนละ1ครั้ง
ค่ะ
นะทดสอบดูคลำด้วยตัวเองทีนี้ถ้าคลำเสร็จแล้วเริ่มเอ๊ะคลำไปแล้วมันเจอเหมือนมีอะไร มันไม่นิ่มอ่ะ
อืม
เหมือนเขาเรียกบางคนเขาจะใช้ภาษาชาวบ้านเขาใช้คำว่าดานมั้ง
อ๋อมันดาน
รู้จักไหมมันดานแข็งแข็งใช่ไหม
เหมือน มันค่ะ
มันแข็งแข็งเป็นไตไตเป็นไตไตเนี่ยครับเราก็อาจจะต้องลองดูซิว่ามันใหญ่ขึ้นไหมนะครับ
มันแข็ง อืม มันขนาดมันเปลี่ยนหรือเปล่าใช่ไหมคะคุณหมอ
ถ้าเกิดยังไงมันใหญ่ขึ้นยังไงผมว่าแนะนำว่าจะต้องไปพบบุคลากรสาธารณสุขอาจจะเป็นคุณพยาบาลหรือคุณหมอก็ตามนะครับให้ช่วยคลำ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสิทธิประโยชน์ของหลักประกันสุขภาพเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าจะมีสิทธิ์ที่จะไปพบคุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยสามารถให้คุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยได้ตรวจเต้านมให้เราได้อย่างน้อยปีละครั้ง
ค่ะ
นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราคลำตัวเองแล้วมีปัญหาเราก็ไปพบเลยนะครับ
อืม
ทีนี้คุณหมอเขาก็อาจจะเช็คอีกรอบนึงว่าตกลงใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ อืม
นะมันเป็นแค่ก้อนไขมันธรรมดาหรือเปล่าหรือมันเป็น ก็ลักษณะสงสัยเป็นเนื้องอกหรือเปล่า
อื
นะครับ
ม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ถึงจะไปสู่กระบวนการวินิจฉัยต่อไปว่าควรจะต้องทำอะไรครับ
ค่ะ อันนี้ที่คุณหมอเล่าก็คือเริ่มจากสังเกตตัวเองก่อนตรวจเองก่อนถ้าสมมติสงสัยก็เดินไปที่สาธารณสุขต่างๆใกล้บ้านหรือว่าโรงพยาบาลในอำเภอหรือจังหวัดก็แล้วแต่
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้มันมีขั้นตอนในการตรวจหรือว่าสำรวจตัวเองนอกเหนือจากการที่คุณหมอเล่ามาเมื่อสักครู่อีกไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็คือจากการสังเกตด้วยตากับคลำเนี่ยแหละครับเป็น
ค่ะ ก็รู้เลยอืม
มาตรฐานเลยครับแต่เราต้องทำให้ถูกเพราะบางคนเนี่ยคงจะเร็วมากปุ๊บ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 เสร็จ
ค่ะ คือบางคนก็จะมีแบบว่ากลัว
อ่า
คือต้องกดแค่ไหนต้องใช้น้ำหนักแค่ไหนอะไรแบบนี้ด้วยนะคุณหมอใช่ไหมคะ
อ่า ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าเวลาเราไปพบคุณหมอพยาบาลให้คุณหมอพยาบาลสอน
ค่ะ
ซึ่งการตรวจปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนื่องจากว่ามีมูลนิธิกาญจนบารมีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นมูลนิธิในโครงการพระราชดำรินะครับก็คืออยากให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจวินิจฉัยอย่างง่ายก็จะมีรถเคลื่อนที่ไปกระจาย ไปทุกภาค
ค่ะ
ของประเทศไทยนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย
ประชาชนเองก็สามารถไปใช้บริการนี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมคะคุณหมอ
ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช่ครับใช่ครับ
ฟรีเลยค่ะ
ก็ขอให้อายุ 25 ปีขึ้นไปต้องเป็นช่วงที่ไม่มีประจำเดือนนะครับหมายความว่าหมดประจำเดือนไปแล้วสัก7วัน
อืม
ก็สามารถที่จะเข้าสู่การตรวจคัดกรองได้แล้วถ้าเกิดเราตรวจแล้วสงสัยว่ามีก้อน
อืม
ก็ขึ้นรถตรวจคันที่2ก็จะมีคุณหมออยู่
ค่ะ อื
คุณหมอก็ทำอัลตราซาวด์ช่วยเช็คดู
ม ค่ะ
ว่าก้อนที่ว่าเนี่ยเป็นหินปูนหรือเป็นซีสต์หรือเป็นเนื้อเต้านมธรรมดาหรือเป็นเนื้อที่สงสัยเนื้อร้าย
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีการตรวจด้วยแมมโมแกรมที่รถนั้นด้วยเลยแล้วก็ทราบผลทันทีด้วยนะครับ
ค่ะคุณหมอ
ไม่ต้องรอ
แล้วคุณหมอคะพอเราคัดกรองแบบนี้แล้วอย่างที่คุณหมอบอกถ้ารู้เร็วรักษาเร็วโอกาสหายขาดเนี่ยอยากรู้คำว่าโอกาสหายขาดคือระยะไหนคะคุณหมอที่สามารถหายขาดได้
ใช่ครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นระยะต้นๆนะครับ
ต้นๆอืม
ถึงยังไงก็ตามถ้าเป็นระยะที่เริ่มลุกลามมาบ้างแล้วแต่สามารถที่จะผ่าตัดได้
ค่ะ
นะครับแล้วให้เคมีบำบัดหรือรังสีรักษาได้เนี่ยมีการนัดตรวจติดตามเป็นระยะนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ยาก็มียาที่จะช่วยกินเพื่อจะช่วยยับยั้งฮอร์โมนมันช่วยได้
ค่ะ อืม
นะครับต้องบอกว่า วิวัฒนาการของการรักษาเรื่องของมะเร็งเต้านมดีขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอีกต่อไป
ค่ะ
นะเพราะถ้ากลัวเราก็จะห่างมันเรื่อยๆนะครับ
ไม่กล้าที่จะเรียนรู้หรือไม่กล้าที่จะรับรู้ว่าโรคนี้มันคืออะไรเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรถ้ามีความเสี่ยงต้องยังไงรวมถึงวิธีการป้องกันด้วยไหมคะคุณหมอมันมีวิธีการป้องกันไหมหรือว่าโอกาสที่สมมุติว่า10คนที่ไปตรวจโอกาสที่จะเจอก็มีเหมือนกันมันเกิดจากภาวะอะไรได้บ้างคุณหมอเสริมตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค ส่วนใหญ่ต้องรู้ก่อนว่าเต้านมจะเกิดก้อนขึ้นมาได้ก้อนที่ผิดปกติเกิดได้ต้องมีการกระตุ้นโดยการมีฮอร์โมนมาเยอะๆนั้นหมายความว่าบางคนก็ไปกิน
อื ม ยาเสริม
ไปเสริมไปอะไรนะครับหรือไปกินฮอร์โมนกระตุ้น
ค่ะ
หรือ 2ก็คือเรื่องของการใช้ยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือประวัติในครอบครัวเคยมี
ค่ะ ค่ะ อืม
ญาติสายตรงที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลอาหารการกินก็มีส่วนมากขึ้นนะครับปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะ พยายามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะดูแลสุขภาพนะพยายามเลือกกินอาหารที่เรื่องของมันของทอดเนี่ยก็ต้องลดลงนะครับอาหารที่แล้วก็เน้นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องของความสำคัญการคัดกรองมะเร็งเต้านมแล้วคุณหมอทีนะคะก็ยังได้เพิ่มตรงนี้เข้ามาเราจะได้ป้องกันก่อนสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเรื่องเกี่ยวข้อกังวลเกี่ยวกับการคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะ
คอยตรวจคอยเช็คเต้านมตัวเองเป็นประจำนะครับถ้าพบปัญหาข้อสงสัยไม่ว่าอาจจะมีทำไมมันโดนมีเนื้อถูกดึงออกไปทำไมมีเลือดออกที่หัวนมนะครับหรือ
อืม
คำได้ลักษณะมีก้อนเกิดขึ้นยังไงก็ไม่ต้องนิ่งนอนใจนะครับรีบไปพบบุคลากรสาธารณสุขใกล้บ้านนะครับเพื่อจะได้ตรวจวินิจฉัยแล้วก็รีบรักษาให้เหมาะสมต่อไปครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมได้ทีมงานทุกคนลาไปเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ